คลิปนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังนะคะในตอนที่เราเคยปลูกดาวเรืองกันนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ซื้อเมล็ดนะคะมาเพาะเองนะคะ นี่ก็คือเรือนเพาะชำที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับกับต้นของดาวเรืองนะคะ
กำลังเพาะดาวเรืองนะคะ
กระเด็นกระโดดได้
ใส่หลุมละ1ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ปักไว้แค่นี้เลยเหรอ แล้วหลังจากนั้นก็รดน้ำอีกเหรอ แล้วต้องเอาอะไรคุมไหม
จะเอาดินโรยหน้า
อ๋อ ดินโรยข้างหน้าอีก
โอ้ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม
อ๋อ ใช้ฟอร์เซปแล้วดีขึ้นเยอะ ชีวิตดี อันนี้คือที่ขึ้นแล้วเหรอคะ
ครับผมครับท่านผู้ชม
วันนี้เราสั่งเพาะ เม็ดดาวเรืองนะคะ
มันไม่แน่น ไม่กลมไม่แน่นไงขายอ๋ออันนี้เหลืองเหลืองใหญ่
ใช่นี่ก็เหลืองค่ะ
แต่มัน
อันนี้ 10 กว่าวันแล้วนะคะ 16 ถึง 17 วัน โอ้พี่เขาแพ็คให้อย่างดีเลยเนาะ วันนี้เรานำต้นดอกดาวเรืองนะคะมาปลูก ดอกเปียกนะคะ ต้องสะบัดให้แห้งก่อน
อมน้ำทุกดอกอ่ะ
เมื่อคืนฝนตก
โอ้โหนี่ถ้าก้อยหมุนก็ต้อง เอาเก้าอี้มาหนุนดิ
อันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
ซื้อมา
น่ารักอ่ะกี่บาทอ่ะ
จากเมืองกาญ กี่บาทไม่รู้
กระติบเหนือนะ
โอเค
ที่ต่อห้อยอะ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยมันก็เอาตะกร้าเข้ามาหน่อยที่ลูก
วันนี้คุณแม่มาช่วยแยกดอกดาวเรือง
เฮ้ยอย่างนี้อีกเฮ้ยฉันจะทำไงเนี่ยไอ้ก้อย งงแล้วฝรั่งงงแล้วฝรั่ง
นี่แผนกเก็บนะคะ
เปียก
ดอกใหญ่ค่ะเอาชูก่อน
ค่ะ ดีค่ะ ปลอดสารพิษนะคะทุกคน สุดยอดไปเลย นี่แผนกกองเชียร์ค่ะ กองเชียร์
เย้วจู้จู้
อ้าว คนสวน
คนสวน
โอ้ยมีได้ดอกใหญ่ๆแล้วเลยสวยเขาต้องเอาดอก
คนสวนไปเก็บ เรียง
อ๋ออย่างนั้นแล้วแถวหนึ่ง
หนึ่ง
5 ดอก
สองสาม
อ๋อแถวละห้า
สี่ห้าโอ้โหใหญ่มาก
เออใช่จัมโบ้
ซุปเปอร์
นี่
จัมโบ้
จัมโบ้
คือจัมโบ้
จัมโบ้ไม่ยืมดีกว่า
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ขายที่ดีกว่า
นี่คือกิจกรรม
ให้แม่โทรไปหาก๊อฟก่อน
รู้ว่าคิดถึงรีบมาเลยแม่แวะซื้อเท่านี้
กลัวก๊อฟจะไปเซอร์ไพรส์ที่บ้าน
เอ็งไปดูของนู้นก่อนก็ได้เดี๋ยวแม่ทำให้
วันนี้มาคัดดอกดาวเรืองอีกแล้วนะคะ
วันนี้ รู้สึกจะทะเลาะกันเองคนนับอ่ะ
ใช่ ทะเลาะว่านับผิดนับถูก
วันนี้ถ้าเกินอะไรก็ให้ราคาฉันดีๆหน่อยแล้วกันนะคนแก่จะนับเกินไม่ได้
โห
นี้เป็นฝ่ายกล้องวงจรปิดนะคะ ที่คอยดูเลยว่าคนนี้นับถูกหรือเปล่านะคะ เรามาดูคนนี้นับนะคะ เป็นไงคะคุณแม่
โอ้เหนื่อยค่ะปวดหลังค่ะแต่รวยค่ะสีเหลืองนั่นเลย
อ๋อ จัมโบ้นะคะ จัมโบ้
อันนี้ใหญ่ไหมหรอ
สู้ๆ
ครับผม
<laughs> วันนี้เรามีคนถอนหญ้ามากมาย
เฮ้ยอ้อยน่ากินจังเลยดูดิ
กินได้ยังแม่
ได้เลยแม่
เอาเปล่า
ฟันที่ไหนฟัน
นี่คือพี่สาวของเรา ผู้ชื่นชอบการถอนหญ้าใช่ไหมคะ
ขอรูปหนึ่งรูป ร้อนแล้วมัน หรอ นี่อันนี้จิ๋วเนอะ
จิ๋ว
จิ๋วเนอะอันนี้จิ๋วเนอะ
ใช่จิ๋วเลย
ไม่ได้อยู่ อันนี้คืออันนี้
ไปทำอะไรคะ
ขัดดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรืองวันนี้มีผู้ช่วยด้วย น้องอาอี <laughs>
save หน่อยลูก
โอ้
ตอนเดินมาระหว่างทาง
เป็นดอกดาวเรือง มากเลยอะ
เดี๋ยวเราเอาไปเล่นห้อง